ไม่ตัวเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ โอ้ อัปเดตพ่อแม่พี่น้องฮอดใจแล้วเนาะเงินปู่ผ่องย่าพา เฮ็ดดีๆเด้อพากันเฮ็ดดีๆเด้อ
โอ้ยบ่ให้บ่ให้หมาถามแล้วกันน่ะ
โอ้ เงินหลาย
ไอ้คนถามบอกว่า
เออ
จังใดกับมาบ่ถามดอกคนถามไปแล้ว <laughs> พวกแน่ เนี่ยคนถามอยู่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยมองนี่ปองนี่เห็นบ่นี่
แกใช่ไหมมันบอก
เอฟ ซี เห็นอยู่บ่นี่ปองนี่ เออลุงช่างเพิ่นจงไว้นี่ เนี่ย มันจะมีสามปองเนาะ
มันมันมีเหล็กเชื่อมมันได้เชื่อมเหล็กไส้น่ะ
เออ ป้า
บ่ได้ตอก
มาเห็นป้าก็เลยว่าเอาคือเฮ็ดจองปองจองปองไว้เนาะท่านเออ
บ่ได้ตอก
เพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดไว้ให้หมาถามว่าซั่น หมาบ่ถามดอกมีแต่ป้าถามเพิ่นเออ
ฟ้าให้แล้วล่ะ
ตอนนี้ฟ้าฝนกำลังสิมืดตั้งเข้ามาพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่าปิดนั่นแล้วล่ะพี่น่ะฝนได้ก็พาเขาอยู่แล้วได้ปิดไปแล้วนี่น่ะ
อือฮึ
อันนี้เห็นลบไปหมดแล้วเนี่ย
อือฮึ
แต่ว่าหนูแหละที่เข้าไป
ยังยังฟองนั่นมันทันใส่เลย
อืมอืม
อันนั้นก็ไว้มาถามกันน่ะน่ะ
เออ เฮานี่แหละสิถาม เฮ็ดดีๆเด้อล่ะเอ้ยเออ
ถามเราก็สงสัยจักหน่อย
เออ
ว่ามาต้องใส่เถอะน่ะ
โอ้ บาดสิเว้าพ่อแม่พี่น้องปองปายเอ้ย มาเบิ่งฝนฟ้ากำลังตั้งเข้ามาพุ่นน่ะ
ลูกชายเจ้าเป็นจังซี่ติเนี่ย ไปถาม
ฝนกำลังตั้งเข้ามาพ่อแม่พี่น้องปองปาย
เดี๋ยวค่อย
<laughs>
ค่อยไปอมทีเล็กกันแหละมาพูดไปหนาเรา
ผนังเอาลบนะบอสโมโดม
มันเล็งมันเล็งนะครับออเดอร์ ออเดอร์มารัวๆนะครับของแกว่า
เนี่ยปองข้างหน้าเนี่ยเพิ่นก็บอกว่า เอาไว้ให้มาถามว่าซั่นว่าบ่มีดอกหมามันสิมาถามเนาะพ่อแม่พี่น้องเออมีแต่คนนี่ล่ะโดยเฉพาะป้านี่ล่ะ มาเห็นป้าก็มาถามเพิ่นพ่อแม่พี่น้องปองไป
แค่เลยครับผม ตัวสิจับต่อ
อัปเดตเด้อค่ะเด้อใกล้สิแล้วแล้ว
มาหยิบมาใส่ ตารักอันนี้นะครับเกือบแล้วป้าแตนได้ถือแว่นตาเห็นไหม โอ้เลย
บอกเขาเขาอยากลงบอกหรือว่าเอาซิลิโคนยิงเอาเนาะ เดี๋ยวจะเอากาวซิลิโคนยิงให้เพิ่น กูน่ะเห็นบอกโครงการเขานี่เอาซิลิโคนมายิงห้อยอีกบัดนี้ยิงอัด
เออเฮ็ดมันดีๆตัวเนาะเออ
ร้อยมันโอ้ยซิลิโคนกระแทกแท่งละแปดสิบบาทหุ่น
นั่นแล้ว เออนั่นละ
เอ้ย
เฮ็ดดีๆเด้อ เงินบรรพบุรุษเด้อเนี่ยหั่นเออ
โอ้ยบ้านหลังราคาสามล้านน่ะของเจ้าน่ะบ่ได้ใกล้หอยดอกก็ค่อยได้เฮ็ดนั่นน่ะ
บ้านบรรพบุรุษเออ โอ้ แมนแมนอยู่ดอกนายแมนอยู่ดอกโอเค
เอ้ย
ว่าว่าเป็นเพื่อนเจ้าอ่ะ
เงินนั่นบรรพบุรุษเด้อเนี่ยนั่นเออ ชุดก่อนนั่นทั้งเทิงก็เป็นเอ้ยนี่ล่ะเฮ็ดนั่นน่ะเบิดแสนห้า มาเนี่ยน้องฉลามาเฮ็ดตัวนี้เบิดล้านหาเนี่ยนะเออล่าสุดนี่ล้านหาเด้อ
ถ้าไปยิงมองในมืด
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มองห้อยเท่าล่ามันนี่
อันนี้ก็บอกคำขำซื่อๆเด้ออย่าถือไปเป็นประเด็นเด้อ
เวลามองห้อยต่อนะ
เออ
มันเด่นมันแห้งๆเลย
ป้าก็พูดไปนะคะพ่อแม่พี่น้องอย่าเก็บไปเป็นประเด็นนะคะอย่าเก็บไปเป็นประเด็นนะคะ งบไม่ถึงแสนนะคะ ใกล้แล้วใกล้จะสำเร็จแล้ว
เปย์ยังไงวะ
งบไม่ถึงแสนลุงพลและก็น้องแหม่มนะคะรวมด้วยช่วยกันนะคะ ทำบ้านให้ครูของย่าพานะคะ ส่วนอันบนนะคะที่รื้อลงมาเนี่ยนะคะก็ ป้าอ่อนนะคะเป็นคนได้ทำ หลายปีแล้ว จนลืมแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะ เป็นไม้เก่าเด้อ ไม้เก่า มาดัดแปลงใหม่เนาะค่ะเนาะหลายปีแล้ว
เอา อุ้ยกี่แผ่น สลายยาวเป็นเสือไปดิ เสือหวย เป็นไรล่ะ
ฝนก็กำลังตั้งเขานะคะมานะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะลุงช่างก็ยังอยู่บนหลังคานะคะ ป้าออนก็พูดป้ายนะคะ งบไม่ถึงแสนนะคะ ลุงพลแล้วก็น้องแหม่มนะคะรวมด้วยช่วยกันนะคะ มุงหลังคา แอมฝ้าเพดานพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ป้าออนก็แห้งเว้าดนเว้ายาว คำใดที่เว้าผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เสือ มาทุกคนเลยนะ